ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรเนี่ยนะก็เคยอธิบายไว้ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมที่คาถาบอกว่าอเนกชาติสังสารังเนี่ยนะในหน้าเช่นในหน้าสามสิบสี่ของพระพุทธเจ้าโกนธัญญาเนี่ยะว่าเราสแสวงหาตันหานายช่างผู้สร้างเรือนเมื่อไม่พบเนี่ยนะไม่พบด้วยยานนะ คำว่าพบไม่ใช่โอ้เนี่ยชอบไม่ใช่พบแบบนั้นพบด้วยมรรคยานเนี่ยเมื่อสแสวงหาตันหาด้วยมรรคยานโดยเฉพาะอารหัตตมรรคเนี่ยเมื่อไม่รู้จักตันหาด้วยอรหัตตมรรคจึงต้องท่องเที่ยวไปตลอดชาติสงสารเป็นอันมากเพราะว่าตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพบพบก็เป็นปัจจัยจึงมีชาติชารามรณะเป็นต้นเพราะฉะนั้นชาติความเกิดบ่อยๆเนี่ยเป็นทุกข์ ดูก่อนตันหานายช่างผู้สร้างเรืองบัตรนี้ท่านเราเห็นท่านแล้วเห็นด้วยโสดาปฏิมักสกทา,าคามิมกักอนาคามิมกักและอรหัตตมักตั้งแต่นี้ไปหลังจากอารหัตตมักเกิดขึ้นท่านจากสร้างเรือนคือชาติชรามรณะให้ไม่ได้อีกแล้วโครงเรือนทั้งหมดคือกรรมเนี่ยของท่านเราก็หักหมดแล้วย่อเรือนคืออวิชาเราก็รื้อแล้วจิตของเราถึงแล้วซึ่งทำที่สิ้นตันหา จิตของเราเนี่ยนะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ถึงอรหัตตผลแล้วก็เปรียบเหมือนว่าใครใๆย่อมไม่รู้คติความเป็นไปของดวงไฟที่ลุกโผลงดวงไฟที่ถูกฟาดด้วยค้อนเหล็กแล้วสงบลงไปโดยลำดับชั้นใดถ้าดับไฟแล้วเนี่ยนะไฟหายไปไหนหมดเอวังสัมมาวิมุตตานังกามะมกามะโทตคาติรินังเนี่ยนะปัญญาเปตุงคตินัตถิ ปัตตานังอาจจะลังสุข,ขังไม่มีใครจะล่วงรู้คติความไปของท่านผู้หลุดพ้นโดยชอบผู้ข้ามพ้นพันธะและโอกะคือกามผู้ถึงความสุขอันไม่หวั่นไหวได้ก็ฉันนั้นใครเนาะจะรู้ว่าสมมติวาอย่างดวงอาทิตย์ลับไปเนี่ยแสงสว่างหายไปอยู่ที่ไหนก็ใครๆก็ไม่รู้ที่ไปฉันใดพระหานทั้งหลายก็ฉันนั้น เสร็จแล้วพระองค์ก็ยับยั้งอยู่บริเวณต้นตระโพใกล้ๆสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เสัปดาห์รับอาราธนาของเท้ามหาพรหมนั่นนะคือสัปดาห์ที่8เป็นปกติของพระพุทธเจ้าทุกองค์ควนขวายที่จะไม่เรียกว่าเห็นความลึกซึ้งของพระธรรมเห็นความติดข้องอะไรในกามของสัตว์ทั้งหลายก็น้อมไปเพื่อไม่แสดงธรรมพรหมก็มาราธนาให้พระองค์แสดงธรรม พระองค์ก็รับคำมาราธนาตรวจดูอุปนิสัยสมบัติของพระขันธกุมารกนิตภาดาน้องต่างมารดาของพระองค์และพระเตศสกุมารบุตรปุโรหิตพระองค์ก็ไปทางอากาศซึ่งพระพุทธเจ้าโดยมากก็ไปแสดงธรรมจักนั้นไปทางอากาศก็พระองค์ก็เสด็จลงที่เขมะมิกทายวันพระองค์ก็ใช้ให้พนักงานเฝ้าอุทยานไปเรียกท่านทั้งสองนั้นมาแล้วก็ประกาศถ้าธรรมจักท่ามกลางบริวารเหล่านั้น ครั้งนั้นเป็นธรรมมาพิสมัยได้มีแก่สัตว์ทั้งหลายหาประมาณไม่ได้โดยเฉพาะเทวดาเนี่ยบรรลุตามหาประมาณไม่ได้สิ่งที่น่าคิดอีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆเนี่ยโดยมากจะแสดงให้ผู้ที่ออกบวชพร้อมกันแต่ชุดนี้ไม่ได้แสดงให้ผู้ที่บวชพร้อมกันบรรลุเลยไปแสดงให้นู่นคนที่อยู่ที่วังนั่นแหละไปเรียกจากวังมาฟังธรรมเลยบรรลุหมดเลยพวกนั้นอนะ นะพวกพวกที่ออกเป็นนักบวชแสดงว่าตอนนั้นอนะโมแต่ทาอะไรอยู่ไม่ทราบก,ก็เลยยังบรรลุทีหลังแต่ก็บรรลุอ่ะนะเขาบอกว่าผู้ใดก็ตามที่อุทิตน่ยนะนะติดตามผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้ามุ่งตรงต่อพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเชื่อเถอะบุคคลเหล่านั้นพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าท้ายที่สุดท่านก็ช่วยได้หมดอ่ะนะ ขอให้มีทิศทางอยู่ในทิศทางเดียวกันว่มงั้นอย่างใครที่มีแนวทางตามพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะท่านเหล่าน,นั้นตรัสรู้หมดเลยหรือผู้ใดยอย่างพวกนักบวชที่บวชอุทิศพระพุทธเจ้าบุคคลเหล่านั้นบนรรลุหมดเลยนะขอให้ท่านผู้ทางสารนังคฉามีเอาไว้ให้แน่น,นหนาแข็งแรงนะนะจะได้ตรัสรู้ในอนาคตต่อไปเนี่ยนะอนาคตก็ถ้าขณะนี้บรรลุได้ก็ไปก่อนเถอะเหงั้นนันนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าในพุทธวงว่าต่อจากสมัยพระปุษสาพุทธเจ้าเนี่ยนะเมื่อ92กับหลังจากนั้นมากับที่91ก็มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเทา้ากู้มีจักษุอุบัติขึ้นในโลกพระพุทธเจ้าทําลายอวิชชาคือกระเปาะคืออวิชชาบรรลุโพธิญาณอันสูงสุดพระองค์ก็เสด็จไปยังกรงพันทุมาดีเพื่อประกาศพระธรรมจักร พระผู้นำครั้นท่งประกาศพระธรรมาจากแล้วยังโกมารทั้งสองให้ตรัสรู้แล้วอภิสมัยครั้งที่หนึ่งไม่จำต้องกล่าวจำนวนผู้บรรลุนะโดยเฉพาะเทวดานี่นับไม่ได้ไม่รู้จะเอาตัวเลขไหนมานับบรรลุมากมายอะนะบรรลุเกินกว่าจะนั่งมานั่งนับว่าเท่าไหร่แบบนั้นแต่หลุดไม่ได้ยังไงไม่รู้นะลุงเรืองนะนะเขาบรรลุจนเค่หอกจนไม่รู้ขี้เกียจนับฟับงนั้นไม่ต้องนับหรอกบรรลุเยอะแยะไปหมดเลยก็ยังหลุดมาจนได้อีกนะ แสดงว่าตอนนั้นนี่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยพวกเรานี่อย่าคิดว่าโปรดง่ายนะนะพระพุทธเจ้าผ่านไปตั้งหลายองค์ก็โปรดพวกเราไม่ขึ้นใช่ไหมตอนนั้นนะโปรดได้ได้ได้แต่สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างอุปนิสัยก็ได้เท่านั้นเลยหลายๆอย่างรู้ว่าดีทํำไหมบอกเอาไว้ก่อนนะจริงนะอย่างวันนี้บอกอวันนี้อันนี้ดีไหมบอกดีเอาไหมเอาไว้ก่อนนะนีบอกอุอภิธรรมนะดีมากเลยเรียนเลยไหมบอกเอาไว้ก่อนนะนะจะไหม บอกว่าอา้าวไปไหวพุทธคยาดีไหมดีไปเลยไหมก็เอาให้ก่อนเลยนะคือพวกแบบนี้มันก็เลยก็เลยนี่แหละรุ่นโอหาเหตุผลอธิบายได้หมดนะเหตุผลอธิบายว่าทาไมตัวเองยังไม่บรรลุบางนะอันอ้าวบรรลุอธิบายได้หมดเลยเก่งจริงๆเลยนะเรียกว่าอะไรนะหาข้อแม้ที่จะต้องอยู่ในวัฏฏะต่อไปจนได้อกว่าก็เรามันปุตุชน่างัันนะโอ้พวกนี้อนุรักษ์นิยมก็เลยรักษาความเป็นปุตุชนยินดีแห่งภาวะความเป็นปุตตุชนได้นาน เพราะฉะนั้นอะไรที่เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปเถอะอันไหน,นแก้ไขได้ก็แก้ไปเถอะจะอนุรักษ์ไว้ทําไมเนี่ยนะมีอะไรสักก้อนหนึ่งที่มันเมน้นๆอยู่บนหน้าผากไม่ต้องรักษาวไว้หรอกคือพูดถึงพระโพธิสัตว์เนี่ยนะ,อะขออภยัยพระพุทธเจ้าได้โปรดกุมารทั้งสองคือขันธราชโอรสและขันดราชโอรสนั้นนะเป็นน้องต่างมารดาข,ของพระองค์ติดสักกุมารบุตรปุโรหิตให้ตรัสรู้ต่อมาครั้งที่สองเนี่ยนะว่า พระองค์ก็ยังภิกษุ8 4 0 0 0ที่ออกบวชตามพระขันธราชโอรสและติสกุมารบุตรปุโรหิตให้ดื่มอมะตะธรรมอันนี้เป็นอภิสมัยการตรัสรู้ครั้งที่2อที่พระองค์ตรัสว่าพระผู้มีพระยศประมาณมิได้ก็ตรัสรู้ครั้งแรกหาประมาณไม่ได้แล้วยศของพระองค์จะเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือบุคคลที่ตรัสรู้รมเนี่ยนะทุกคนถือว่าเป็นที่ตั้งแห่งยศของพระองค์ หรือเรียกว่าเป็นลูกน้องพระองค์หมดเป็นลูกศิษย์พระองค์หมดเป็นสาวกของพระองค์หมดพระองค์ก็เลยมียศหาประมาณไม่ได้ตามจํานวนผู้ตรัสรู้พระองค์นั้นพระพุทธเจ้าผู้มียศหาประมาณไม่ได้พระองค์นั้นทรงประกาศพระธรรมจักรนเคมิอ่านเขอไปเคมิเคมิกทายวันนั้นนะอ่านไม่จบประโยคไม่รู้เรื่องเลยนะเคมิขทายวันอภิสมัยครั้งที่สองได้มีแกสัตว์ 84%,00 0 เยอะเนาะจะรูจตุราศีติสหัส,สานี่เนี่ยนะก็คืออะไรนะอย่างที่เราสวดจตุราศีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะก็คืออนุภาแห่งพระธรรม84% 0 0 0พันพระธรรมคันนี้ผู้ที่ตรัสรู้ก็ 84%, 0 0 0พก็คือพวกบุรุษที่รับใช้พระวิปัสสีกุมารน,นั่นเองบุรุษเหล่านั้น ไปยังที่รับใช้พระวิปัสสีกุมารแต่เช้าพอไม่เห็นกุมารก็กลับไปเพื่อกินอาหารเช้ากินอาหารเช้าแล้วก็ถามมันว่าพระกุมารอยู่ที่ไหนจากนั้นก็ฟังข่าวว่าเสด็จไปยังที่พระราชุทยายนก็พากันออกไปด้วยหวังว่าจะพบพระองค์นะที่ราชุทยานเห็นสารถีของพระองค์กลับมาทราบว่าพระราชกุมารทรงผนวดแล้วก็เปลื้องอภรณ์ทั้งหมดในสถานที่ฟังข่าวนั่นเอง ก็ให้ไปนําผ้ากาสายะมาจากตลาดปลงผมและหนวดพากันบวชตามบุรุษเหล่านั้นครั้นบวชแล้วก็พากันไปเวทล้อมพระมหาบุรุษคือก่อนไม่บวชก็แหมคอยรับใช้นะพอได้ข่าวว่าบวชบวชตามทันทีเลยตามไปคอยรับใช้จากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ดาริว่าเมื่อเราบําเพ็ญความเพียรเนี่ยนะถ้ายังคลุกคลีอยู่ข้อนี้ไม่สมควรคนเหล่านี้แต่ก่อนเป็นเครือขก็พากันมาเวทล้อมเราอย่างนั้นประโยชน์อะไรด้วยคนหมู่นี้ รองก็ระอาะเบื่อน่ายการคลุกคลีด้วยหมู่ดำารว่าจะไปเสียวันนี้แหละขณะเป็นนักบวชอยู่ด้วยกันบอกโอ้ยพวกมากนะเมื่อก่อนก็ไม่บวชก็อยู่ด้วยกันบวชเสร็จแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแยกกันอยู่เถอะก็เลยคิดว่าวันนี้ยังไม่ใช่เวลาเอาเถอเราจะไปในวันถ้าเราไปวันนี้คนเหล่านี้ก็จะรู้กันหมดถ้าเราหนีไปวันนี้เนะี่ยพวกนี้ก็ตามไปหมดอีกแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปในวันนั้นนั่นเองมนุษย์ชาวบ้านในตำบลหนึ่ง เช่นเดียวกับตำบลอุรุอุรุเวลคามได้จัดแจงข้าวมาทุปายาตอย่างเดียวเพื่อบรรปชิต8ปด0มพันเหล่านั้นและพระมหาบุรุษในวันรุ่งขึ้นเป็นวันวิสาขบุรมีพระวิปัสสีมหาบุรุษเสวยพัตตาหารกับชนที่บวชเหล่านั้นในวันนั้นแล้วเสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังสถานที่ประทับณที่นั้นบรรระชิตเหล่านั้นแสดงวัดแด่พระมหาบุรุษแล้ว ก็พากันเข้าไปยังสถานที่อยู่กลางคืนและที่พักกลางวันของตนของตนแม้พระโพธิสัตว์ก็เสด็จเข้าไปสู่บรรณศาลาประทับนั่งพระองค์ดำริว่าวันนี้เป็นเวลาเหมาะที่จะออกไปก็เสด็จออกอภินศสกมเปิดประตูบรรณศาลาบ่ายประพักไปยังโพธิมันทสถานเป็นปกติอยู่ว่าบารรพชิตเหล่านั้นเวลาเย็นเนี่ยนะ ก็พากันไปยังที่ปรนิบัติพระโพธิสัตว์นั่งห้อมล้อมบรรณาลากล่าวว่าวิการมืดค่ำแล้วตรวจกันดูเธอเปิดประตูบรรณาาลาก็ไม่พบพระองค์คิดกันว่าพระมหาบุรุษพากันไปไหนเนอแล้วก็ยังไม่พากันติดตามเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังไม่ตามไปหาหรอกคิดว่าพระมหาบุรุษนี้เห็นทีจะเบื่ออยู่การอยู่เป็นหมู่เป็นแน่รู้เลยสงสัยเบื่อพวกเราแน่นอนนะท่านนีไปแล้วแสดงว่าท่านประสมจะอยู่ตามลําพัง เพราะฉะนั้นพวกเราคอยพบท่านตอนท่านเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นก็นแล้วกันถ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเปิดโอกาสให้ท่านไปเพื่อได้ตรัสรู้ให้วิเวกบางเถอะเขาก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็เลยพาการออกจาริกมุ่งหน้าภายในชมพูทวีปลําดับนั้นบนรรพชิตเหล่านั้นฟังข่าวว่าเขาว่าวิปสัสสีกุมานเนี่ยได้ถึงความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ประกาศพระธรรมจัก ก็เลยประชุมการที่เคมิยะกทายวันกรุงพันธุวดีราชธานีโดยลําดับติดตามไปเฝ้าเลยนะก็เพราะว่าบวชเชื่อว่าท่านผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าออกบวชใช่ไหมตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านเป็นนักบวชท่านก็เบื่อหน่ายในการคลุกคลีก็หนีไปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าบัดนี้ได้ข่าวว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เข้าไปเพื่อฟังธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดงธรรมโปรดบันปะชีตเหล่านั้นครั้งนั้นทำมาพิสมัย การตรัสรู้ธรรมก็ได้มีแก่ภิกษุ84,000นั้นเป็นอภิสมัยครั้งที่3อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าบุรุษ8400 0บวชตามพระวิปัสสีสามพุทธเจ้าพระผู้มีพระจักษุแสดงธรรมโปรดบรนประชิตเหล่านั้นซึ่งมาถึงอาราม บรรพชิตแม้เหล่านั้นฟังธรรมของพระองค์ซึ่งตรัสประทานโดยอาการทั้งปวงก็บรลุธรรมอันประเสริฐอภิสมัยครั้งที่สามก็ได้มีแก่บัรพชิตเหล่านั้นก็คำว่าพระองค์แสดงธรรมโปรดก็คือแสดงธรรมตามอุปนิสัยเนี่ยนะว่าเขามีอุปนิสัยอย่างไรพระองค์ก็แสดงธรรมไปตามนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสีประทับนั่งท่ามกลางภิกษุ8 0 0แสนขออภัย ภิกษุหนึ่งแสนแปดหมันเนี่ยนะหนึ่งแันซึ่งบวชตามพระวิปัสสีพุทธเจ้าและพระอัคารสาวกณเคมะมิกทายาวันโยกโอวาทปาติโมกขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าขันตีปรมังตโปตีติขานิบานังประมังวทันติบุทธ,ธาณหิปัพชิโตปร,รูปคาตีณสมโนโหติปรังวิเหทยันโต สัพพาปัสสะการนังกุสละโสปสัมปทาสัจ,จิตตประโยชนทปนังเอตังพุทธานาสาสนังอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมเขจะสังวโรมัตตัญญาตาจะผัตตสมิงปันตัญจะไยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนังขันติปรมังตะโปติติขาพระพุทธเจ้าตรัส ขันติเนี่ยนะตีติตขาขันติหรือขันติคือความอดกลั้นนี่ว่าเป็นตบะอย่างยิ่งนะขันตินี่แหละเรียกว่าตะบะเครื่องเผาบาปเผาอากุศลสูงสุดไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับขันติเนี่ยนะขันตินี่ยิ่งใหญ่มากเป็นตบะเครื่องขจัดความเศร้ามองทุกชนิดขจัดเครื่องเลวร้ายโดยประการทั้งปวงนิพานังประมังวทันติพุทธาพระพุทธเจ้าทั้งหลายตัดว่าพระนิพานนี้เป็นบรมธรรม นะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสว่านิพพานเนี่ยเป็นบรมธรรมเป็นธรรมที่สูงสุดบรมประมังประมัดนะนะเป็นประมัดธรรมหรือเป็นธรรมที่เป็นประโยชน์สูงสุดเป็นธรรมที่สูงสุดอย่างที่พระองค์บอกอยู่แล้วว่าในบรรดาธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นสังคตะอะสังคตะมีประมาณเท่าใดพระนิพพานเนี่ยเลิศกว่าธรรมทั้งมวลเหล่านั้นเพราะพระองค์ตรัสว่านิพพานเนี่ยเป็นเลิศ นาหิปปะิิโตปรูปคาตีผู้ยังทําร้ายผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรปะชิตหรือว่าเป็นหาเป็นบรรปะชิตไมมนะถ้ายังทําร้ายผู้อื่นอยู่ด้วยกายนาสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยนะพื่อนจะแปลสำนวนเนี่ยนะถ้ายังยังทําร้ายผู้อื่นอยู่ก็เป็นบรรปะชิตไม่ได้ถ้ายังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ก็ไม่ชื่อว่าเป็น บัปรปชิตสัพปาปัสสะกรนังการไม่กระทำบาปไม่ทําอกุศลโดยประการทั้งปวงอันนี้เป็นชื่อของอธิศีลศิกขากุศลสูประสัมปธาทำกุศลให้ถึงพร้อมอันนี้เป็นชื่อของอธิจ,จิตตศิกขาสะจิตะประโยชน์ปนังการชำระจ,จิตของตนให้ผ่องแผวให้ข้ารอบอันนี้เป็นอธิปัญญาศิกขา นะการสอนอธิสีนอธิจิตอธิปัญญาทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเอตังพุทานาซาสนังอนุป,วา,นปวาโทอนุปวาโทอนุปคาโตเนี่ยนะอนุปวาโทก็คือการไม่เข้าไปว่าร้ายอนุปคาโตการไม่เข้าไปทำร้ายปาติโมกเขจะสังโบรก,การสำรวมในพระปาติโมกเนี่ยนะ ก็คือ,อศิขาบทคือ,อพระปาติโมกนนะก็คือประราชิกสีสังฆาทิเศษสิบสามณุยตศสองอน,นะปจิตีสามสิบนิสติยปัจิตีสามสิปาจิตีเก้าสิบสองเป็นต้นเนี่ยเรียกว่าปาติโมกขันต้องสํารวมในพระตาปาติโมกมัตตัญยุตตาจะพัตตะสมิงความรู้จักประมาณในพระตาหารรู้จักประมาณในการสแสวงหารู้จักประมาณในการรับรู้จักประมาณในการ บริโภคในปัจจัยสี่ปันตันจะสยาาสนังการนั่งการนอนอยู่ในที่นั่งที่นอนที่สงัดปราศจากผู้คนเป็นต้นอาทิจิตเตจะอายโยโคการตามประกอบความเพียรในอาทิจิตคือเจริญอาทิจิตทำจิตอย่างยิ่งให้เจริญขึ้นทั้งหมดเหล่านี้เอตังพุทานาซาสนังทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อมีสาวกสันนิบาตจะแสดงโอวาทปาติโมก เหล่านี้คา,า,า,าถาปาติโมกุเทศเหล่านี้เป็นของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะพระพุทธเจ้าทุกองค์จะแสดงโอวาทพระปาติโมกถ้าที่ใดที่ว่าพระพุทธเจ้าร่วมประชุมแสดงโอวาทแสดงปาติโมกหมายถึงโอวาทปาติโมกถ้าภิกษุสวดกันเองเรียกว่าภิกขุปาติโมกนะ พิคูปาติโมก็อย่างเช่นอะไรสุนาตุเมพันเตสังโคอาชุโปสโทปารโซอย่างวันเนี้ยเป็นวันที่พระพิสุท์ท่านแสดงปาติโมกันเนี่ยนะทุกสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำแห่งปักนะก็ทุกสิบสี่วันหรือสิบห้าวันก็จะฟังโอวาปาติโมกแสดงปาติโมกุเทศนิทานกุเทศปราชิกกุเทศสังขาที่เสสุดเทศอนิยตุเทศ และก็อุเทศที่เหลือเนี่ยนะก็จะมีการยกขึ้นมาแสดงในวัน14ค่คาและ15ค่ําสําหรับพระพิสุท์ที่ประชุมการ4รูปขึ้นไปอันนี้เป็นข้อวัดเป็นสิ่งที่พระพิสุท์ทั้งมวลต้องปฏิบัติเนี่ยนะส่วนสาวกสันนิบาตครั้งที่สองก็มีจํานวนพิสุทหนึ่งแสนเห็นยม,มะกะปาติหารเนี่ยนะที่พระองค์แสดงปาติหารเป็นคู่คู่ที่เป็นอาสาธารรญาณเป็นความสามารถเฉพาะของพระพุทธเจ้า พอเห็นแล้วก็เลื่อมสายได้ฟังธรรมก็บวชครั้งพระกนิษพาดาสามพระองค์ต่างมารดาของพระวิปัสสีพุทธเจ้านะไปปราบปัจจันตะประเทศให้สงบคล้ายๆกับใครคล้ายๆกับพระชดินสามพี่น้องอนะได้รับพระราชทานพรด้วยการทําบุญทํานุบํารุงพระผู้มีพระภาคเจ้าก็นําเสด็จมาสู่พระนครของพระองค์แล้วก็บํารุง พระองค์สดับพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ผนวดพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งท่ามกลางภิสุ8ล้านเหล่านั้นก็แสดงธรรมนะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงณเขมิกทายวันนั้นเป็นสันนิบาตครั้งที่สเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าเหตุการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับพระวิปัสสีพุทธเจ้าว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้สแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่มีสันนิบาตการประชุม พระสาวกผู้ขีนาศบไร้มนทิมินมีจิตสงบผู้คงที่สครั้งการประชมพระสาวก6กล้านแปดแสนเป็นสันนิบาตครั้งหนึ่งครั้งที่หครั้งที่สองหนึ่งแสนะครั้งที่สามแปดหื่นเะนี่ยนะนะก็มีสันนิบาตการประชมะสาวกสาครั้ง พระสัมพุทธเจ้าทรงรุ่งโรดท่ามกลางหมู่ภนะิกษุณเขมิกทายวันเหล่านั้นก็คือพระองค์ผู้รุ่งโรดแปลว,ว่าสว่างสวัยเพราะไม่มีพระพิสุเหล่าใดที่มีรัศมีออกจากกายพระองค์เนี่ยรุ่งโรด,ด้วยแสงสว่างแห่งรัศมีทางร่างกายและปัญญาทางจิตใจฝ่ายพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยนะเป็นพญานาคชื่อว่าอตุละมีฤทธานุภาพมากมีนาคหลายแสนโกดเป็นบริวาร ก็อย่างที่กล่าวนะถ้าท่านนาคเหล่านั้นแปลงร่างเป็นงูหมดนี่ยเย่เยีะยหมดเลยนะมมีหน้าไปอ่านในอะไรนะผูริทตตะชาดกแหมพญานาคมากวนเมืองกาศีเข้าในตอนนั้นเนี่ยพญานาคน,น,นั้นเนี่ยนะแต่เป็นพญานาคที่มีบุญน่ยนะพญานาคที่เพื่อสร้างบุญไม่ใช่มาทําบาปพญานาคก็สร้างมนดบอันสําเร็จด้วยรัตนะแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนอันมั่นคงผ่องแผ้วที่น่าดู เช่นเดียวกับดวงจันทร์เพื่อทําสการะแดพะพ่พระทศพลพระทศพลพระองค์นั้นผู้มีกําลังที่ไม่มีผู้ใดเสมอมีศีลที่ไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์มีพระหฤทัยเยือกเย็นด้วยพระกรุณาพระพุทธเจ้าวิปัสสีพร้อมทั้งบริวารภิกษุสงฆ์ก็ไปเนี่ยนะฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็รับนิมนต์ให้พระองค์ประทับนั่งในมณฑบถวายมหาทานอันเหมาะแก่สมสมบัติที่ นะนะทำบุญตามสมควรที่ตัวเองจะจัดสรรดีที่สุดเท่าที่จะทําได้เจวันแล้วก็ได้ถวายต่างทองขจิตด,ด้วยรัตนะเจ็อันรุ่งเรืองด้วยประกายโชษช่วงแห่งมณีต่างๆสมควรยิ่งใหญ่นะทุกอย่างเนี่ยจัดให้มันที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทําได้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้งนั้นพระวิปสัสสีพุทธเจ้าก็สรงพยากรพระโพธิสัตว์นั้นเวลาจบอนุโมทนาปีตทา,ทานทานที่ที่บูชาด้วยที่นั่งนะปีถาคือที่นั่งพระองค์ก็อนุโมทนาว่า9กกับนับแต่กลับนี้ไปรออีกหน่อยนะ9กกับท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าไม่นานนะแค่91กับเองนะไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าน้ําตาม,มากกว่านี้อยู่แล้วทนอยู่ตัใต้ทางนามาเนี่ยนะ ของเราบอกอนานเกินไปปัญหาว่าอีกการเวรกลับจะได้บรรลุหรือเปล่าอะไรมารับรองนะทำท่าว่าเหมือนนานนะที่ไหนได้ยาวขนาดนี้กันกนะไกลจังเลยตั้งสองกิโลที่จริงคุณยังเดินอีกพันโยชเหมนะนะือนกันนะพระพ,พระพุทธเจ้าเล่าให้ภาษารีบุตรฟังนะนะคือ,คอในการแสดงพุทธวงเนี่ยถือภาษารรบุตรเป็นผู้ฟังหลักนะนะผู้อื่นก็ฟังตามไปเนหะมือนกันโปคงก็บอกว่าสมัยนั้นเราเป็นพญาน,นาคชื่อว่าอตุละมีฤทธิ์มากมีบุญทรงรัศมีโชิช่วง ครั้งนั้นเราเวทล้อมด้วยนาคหลายโกรธบรรเลงที่ดนตรีเข้าไปเฝ้าพระผู้เจริญที่สุดในโลกครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็นิมนต์พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้นำโลกได้ถวายตั๋งทองอันขจิตด้วยรัตนะคือแก้วมณีและแก้วมุกดาประดับด้วยอาภรณ์ทุกอย่างแด่พระผู้เป็นพระธรรมราชาพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ประทับนั่งท่ามกลางพิสสสองพยากรเราว่า เก้าสิบเอ็ดกับนับแต่กับนี้ไปท่านจากได้เป็นพระพุทธเจ้ารายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็อย่างที่เราเคยฟังมาพระโพธิสัตว์พอได้รับฟังพระดํารัสพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าวิปัสสีก็ยิ่งมีจิตเลื่อมใสอธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดยิ่งขึ้นไปเพื่อบําเพ็ญบารมีทั้งสิบให้บริบูรณ์ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับพระวิ <blunt. S 1> <finding. S 2> ปัสสีพุทธเจ้ามีว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นมีนครที่เกิดชื่อว่าพันธุวดีพระพุทธบิดาพระเจ้าพันธุมาพระพุทธมารดาพระนางพันธุมาดีพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทรงมีพระอัครสาวกชื่อว่าพระคันดะและพระติดสะพระพุทธอุปถาชื่อว่าพระอโโกมีอัครสาวิกาชื่อว่าพระจันทา และพระจันทมิตรตาโพพฤกต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นปาตลีพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้นำโลกสูง8ปดสิบศอกพรัศมีของพระองค์เล่นไปโดยรอบเจ็ดโยตในยุคนั้นมนุษย์มีอายุแปดหมื่นปีพระชนมายุข,ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็มีชนมายุยืนถึงเพียงนั้นก็ยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะสงสาร พระพุทธเจ้าวิปสัสสีเปลื่องเทวดาและมนุษย์เป็นอันมากจากเครื่องผูกนะัคือสังโยสิบบอกทางและมิใช่ทางกับพวกปุถุชนที่เหลือหมายคือว่าผู้ใดพอจะบรรลุได้พระองค์สอนให้บรรลุเลยถ้าผู้ใดที่ยังไม่บรรลุได้นไม่สามารถจะบรรลุในชาตินั้นได้พระองค์ก็กําหนดแนวทางวางทิทางให้เขาได้ตรัสรู้ในอนาคตพระองค์และพระสาวกสําแดงแสงสว่างด้วยปัญญา แสดงอมตะบทคือพระนิพพานรุ่งโรดสว่างสวัยด้วยปัญญาแล้วก็ดับขันธปรินิพานเหมือนกองไฟโพลงแล้วก็ดับไปฉะนั้นพระวรริิอันเลิศพระบุญญาธิการอันประเสริฐพระวรลักษณ์อันบานเต็มที่แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปแล้วนั้นก็อันตรธานไปสิน้นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็ว่างเปล่าเน่แท้ บทว่ามัคคามัคคันจะอาจิคิแปลว่าพระองค์ทรงบอกปุถุชนที่เหลือวันนี้เป็นมัชชิมาปฏิปทานะจงปฏิบัติไปตามสัมมาทิฏฐิไปเถอะปฏิบัติตามสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสาัมมาสติสัมมาสาม,มาธินะอย่าปฏิบัติตามอุชเชทท,ทิฏฐิ อย่าปฏิบัติตามแนวสัสตะทิฏฐิขอให้ปฏิบัติในตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8เพื่อบรรลุอมะตะธรรมน,นะเพราะว่าการทําตนให้ลําบากก็ไม่ใช่ทางน,นะการสแสวงหาการมาสุขก็ไม่ใช่ทางแต่มัชชิมาปฏิปทานนั้นเป็นหนทางเมื่อพระองค์แสดงแสงสว่างด้วยอนุภาพมัคคยานและแสงสว่างคือวิปัสสนาญาณแลว้วนะด้วยพุทธานุภาพเหล่านั้นเนี่ยนะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าสรรพสัตว์ฝ่ายพระองค์ผู้รุ่งโรจรุ่ง,รงเรืองเต็มที่ผู้มีฤทธิ์มากบุญมีบุญมากลักษณะที่งดงามประดับงดงามอย่างเต็มที่มหาปริศลักษณะ3ามอนุพยัญชนะ80ดนะสินะศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยาลัทสนะคุณธรรมเหล่านี้ก็อันตรธานไปจากโลกสังขารทั้งหลายก็ว่างเปล่าแน่แท้ จบจนบัดนี้ถ้าเราไม่อ่านพระสูตรไม่อ่านพระไตรปิฎกแทบไม่เหลือเลยว่าเคยมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีย่อลงมาก็นโมพุทธยะขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์เจ็ดพระองค์องค์ไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ยนะถ้าเราเรียนพุทธวงศ์อย่างนี้แล้วก็อาจจะค่อยๆระลึกแต่ถ้าเรียนมหาประธานสูตรถ้าเรียนมหาประธานสูตรต่อไปในทีขณิกายมหาวัคเนี่ยนะ มหาประธานสูตรก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์คือวิปสัสสีสิก,กีเวสภูกกูสันทะโกนาคามณนะและพระพุทธเจ้ากัสปะแต่ข้อความในพุทธวงศ์เนี่ยนะผ่านพ้นไปแล้วนะทั้งหมดมี24พระองค์นะอ่ายี่สิพระองค์รวมทั้งพระองค์ของเราหรือปเปล่านะรวม25พระองค์รวมทั้งพระองค์ของเราบดนี้เรียนไปแล้ว19พระองค์เหลืออ,อีกเท่าไหร่ อีกเจ็ดพระองค์เจ็ดพระองค์อ่ะเจ็ดพระองค์บวกกับพระพุทธเจ้าของเราคือเหลืออีกเจ็ดพระองค์อ่ะอ่สิกีเวสภูกกูสันทากนาคมนากัสป,ปะโคตมะหกองเนาะหกองนับได้ยังไงทั้งเจ็ดองค์นะโอ้ยคณิตศาสตร์ก็ตกบอกโอ้หมดเวลาละหนักๆเข้าจะบวนเลขไม่ถูกละนัดงว่าหมดเวลาได้เวลาพักผ่อนะนะท้ายที่สุดของพระธรรมที่ได้ยกมากล่าวเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้าพระนามว่า พระพุทธเจ้าผดสะนะอะไรมั่งผดสะเป็นต้นมาเนี่ยนะ,ะนะบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้รับฟังศึกษาเล่าเรียนและตั้งใจที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเหล่านี้ขอบุญกุศลเหล่านี้ขอให้พวกเราทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาะนะเจริญด้วยมงคลทั้ง38ประการได้ปฏิบัติอยู่ในมัชชิมาปฏิปทา ตรัสรู้ธรรมเป็นที่พ้นทุกทุกคนทุกท่านอนุโมทนา